มีใครอยากกินตีนบ้างคอมเมนต์หน่อยดิ ที่บอกว่าตีนหมายถึงตีนไก่นะฮะ ต้องบอกว่าร้านนี้บังเอิญเจอมาบอกเลยว่าเด็ดจริง ๆ ครับผม ร้านนี้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บญวนของโปรดเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวพัฒนาการ 53 นะครับ กับร้านต้มเส้นตีนไก่ เมนูที่ว่าแน่นคนก็แน่นเต็มร้านเหมือนกันครับ ใครที่ชอบกินตีนไก่หรือสายต้มเส้นนี่ต้องถูกใจร้านนี้ฮะ น่ากินแบบนี้จะรออะไรก็จัดไปเต็มโต๊ะเลยสิครับ เปิดประเดิมด้วยก๋วยจั๊บญวนเมนูโปรดของกัสครับผม และที่ร้านนี้สามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้ด้วย อยากใส่อะไรก็ใส่ฮะ จัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อมบอกเลยว่าทำถึง ไข่นกกระทาไม่ได้กินนานโคตรฟิน ไปกันต่อที่เมนูนี้ที่ชื่อว่าซุปเปอร์คลุก ใส่กากเจียวกรอบๆบีบมะนาวฉ่ำๆคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทุกคนดูเส้นบะหมี่อันนี้ดิ มันทั้งเหนียวและนุ่มและถึงเครื่องดีจริง ๆ เลยอะและถ้าได้ยิ่งกินกับกากเจียวบอกเลยว่าหลับสบายแน่คืนนี้ มาถึงต้มเส้นตีนไก่ มาร้านนี้ไม่กินต้มเส้นก็เหมือนมาไม่ถึงอะดิ บอกตรงร้านนี้ซุปดีจริงๆยำตีนไก่ถ้วยนี้นะ รสชาติจัดจ้านตีนไก่เปื่อยนุ่มสุดๆ ใครรักตีนไก่ต้องร้านนี้เลยฮะ ของกินเล่นร้านนี้ก็เด็ดไม่แพ้ตีนไก่นะครับ หมูยอน้ำจิ้มแซ่บมากบอกเลย ไส้กรอกอีสานเปรี้ยวกำลังดี และข้างในนะครับบอกเลยว่าหมูแน่นๆ ถ้าใครชอบตีนไก่หรืออยากมากินตามกัสเซฟคลิปนี้เก็บไว้นะครับ แล้วมาลองกันได้ครับที่ร้านต้มเส้นตีนไก่พัฒนาการ 53 บอกเลยราคาไม่แรงเริ่มต้น 60 บาท